สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดทุกข่าวสารค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายใจบุญ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ท่านได้ไขคดีชมพู่ โดยเขียนไว้ดังนี้ค่ะ สมการที่หก จากมิตรกลายเป็นศัตรู จากเป็นพยานฝ่ายเดียวกัน กลายเป็นพยานย้ายข้าง หลังวันเกิดเหตุ ฝ่ายผู้สูญเสีย นั่งยันยืนยัน แถมนอนยันว่า ชายเจ็ดนาที ไม่ใช่คนร้ายชัวร์ เพราะอยู่ด้วยกันเป็นทีมเวิร์ก ที่สวนยาง ขณะที่เด็กหาย นับพยานได้ ไม่ต่ำกว่าห้าคน แถมอมพระมายันอีกว่า ถ้าตำรวจจับชายเจ็ดนาที จะไปเป็นพยานให้ แต่เมื่อวันเปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยน เพราะหลังจากการสืบสวนมาระยะหนึ่ง ผู้ต้องสงสัย หายไปทีละคนสองคน ไม่ว่าคนนอกหมู่บ้าน ที่บังเอิญขับรถจักรยานยนต์ผ่านมา คนแปลกหน้าที่ไปแถบหมู่บ้าน แถมคนในหมู่บ้าน ไม่มีใคร เหลือให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ ข่าวค่อยๆเล็ดลอดออกมาว่า น่าจะเป็นคนใกล้ชิด ที่สามารถอุ้มเด็กไปไหนมาไหนได้ เป้าจึงพุ่งไปที่ คนใกล้ชิดที่พูดน้อย แทบเป็นใบ้ ให้เมียพูดแทนทุกคำตอบ มาวันหนึ่ง เป็นวันอาทิตย์ สามีกับภรรยาได้ไปที่โรงพักเกิดเหตุ หายไปประมาณเจ็ดชั่วโมง ไม่ใช่เจ็ดนาที พอกลับมาตอนค่ำๆ ได้เรียกประชุมพ่อแม่พี่น้อง ยกเว้นพี่น้องคนบ้านห่างไกล ทำให้เป็นที่สงสัยว่า เหตุใดจึงทำเช่นนั้น มีความลับอะไร หลังจากกลับจากโรงพัก ทำไมจึงไม่ให้พี่น้องคนบ้านไกล เข้าประชุมด้วย ผลในที่ประชุมไม่รู้ว่าปรึกษาอะไรกัน แต่วันรุ่งขึ้น จากที่อมพระมายันว่า ชายเจ็ดนาที ไม่ใช่คนร้าย แต่ฝ่ายผู้สูญเสีย กลับให้ข่าวกับสื่อว่า สงสัยชายเจ็ดนาที ตามที่ตำรวจบอกมา มันแปลกไหม ถ้าตำรวจมีความสงสัยในตัวชายเจ็ดนาที ทำไมจึงไม่หาพยานหลักฐานในเวลานั้นมาเล่นงาน แต่กลับให้ฝ่ายผู้สูญเสีย เป็นคนปล่อยข่าวออกมาทางสื่อ ผลทำให้เกิดการแตกแยก เป็นสองฝ่ายทันที มีพรายกระซิบมาข้างหูว่า เมื่อวันที่ไปโรงพักเจ็ดชั่วโมง มีการชี้นำว่า ถ้าไม่เป็นชายเจ็ดนาที ก็เป็นคู่สามีภรรยาคู่นั้นแหละ แถมมีญาติอีกหลายคน อาจติดร่างแหไปด้วย ดังนั้นเมื่อไม่มีทางเลือก เหมือนถูกบังคับให้ต้องเลือก เพื่อคนส่วนใหญ่รอด ชายเจ็ดนาที จึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ด้วยประการฉะนี้ เหตุที่ต้องลงที่ชายเจ็ดนาที เพราะหนึ่ง เพื่อคนส่วนใหญ่รอด เพราะสอง ชอบทำตัวเป็นข่าว สาม ชอบขู่ว่าถ้าถูกจับจะแฉ สี่ เป็นแพะได้ดีที่สุด เพราะจนที่สุด ดังนั้นสมการนี้จึงทำให้ชายเจ็ดนาที จากบ้านไม่มีฝา กลายเป็นเศรษฐีย่อยๆขึ้นมาทันที คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเป็นชายเจ็ดนาที จึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เผลอแพรบเดียวจากบ้านรังหนู กลายเป็นวิมานน้อย มีคนจำนวนมากมาเป็น เอฟ ซี กลายเป็นคนดังในพริบตา เรียกว่าทุกขลาภ มีทั้งทุกข์และลาภ นอกจากนี้ก็มีชาวโลกโซเชียลที่ได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่มแรก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ ขอบคุณครับ ที่วิเคราะห์มา เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง ท่านวิเคราะห์ได้ตรงประเด็นมากๆเลยครับ แล้วไฉนจึงมากลับคำ ชอบจัง มองเห็นภาพเลยค่ะ ตามข่าวน้องมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย นิทานเรื่องนี้ติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วค่ะ รอตอนต่อไปค่ะ นี่มันเรื่องจริงที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นค่ะ ใช่ค่ะ ติดตามมาตลอด แรกๆบอกว่าจะเป็นพยานให้ แต่เพราะความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ เหตุการณ์นี้ เจ็ดชั่วโมง เกิดขึ้นหลังจากผู้ใหญ่ผู้โตลงพื้นที่ด้วยนะคะ จำได้ค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ